ค่ะ
เราเราขอออกมาใช่ไหมทำได้สองเดือน
เขาให้ออก
เขาให้ออก
เขาบอกขายไม่ได้ก็ออกไป
ขายไม่ได้ก็ออกไป
ใช่ค่ะ
เราก็เลยออกเลย
เราก็ต้องออกเพราะว่าเขาบอกว่าทำสัญญารอเปลี่ยนพื้นที่
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนสัญญาใหม่เปลี่ยนข้อตกลงใหม่
เปลี่ยนสัญญาใหม่ใช่เปลี่ยนข้อตกลงใหม่หาพื้นที่ให้ลงใหม่
อ่า
เสร็จแล้วก็โกหกไปเรื่อยว่าจะมีพื้นที่ โกหกตลอดค่ะ
เห็นบอกเคยร้องทุกข์ร้องเรียนไปหลายที่แล้วไม่เคยได้รับความช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ เขามองว่าเป็นอะไร
พอ พอทุกท่านก็เหมือนกับแบบว่า เป็นความเอ่อเป็น เป็นคดีแพ่งทุกคนก็บอกเป็นคดีแพ่งก็ต้องไปจ้างทนาย
อืม
ไปให้ทนายไปฟ้อง
อืม แต่เรามองว่าเรื่องนี้
เป็นการฉ้อโกงค่ะ
เออ
ครับ
เป็นการเอาเปรียบ
เอาเปรียบหลอกลวง
เอาเปรียบ ฉ้อโกงหลอกลวงโฆษณาเกินจริง
ผู้บริโภคอย่างพวกเราใช่ไหม
ใช่
ได้ผู้
เราเป็น
ค่ะ
บริโภค
เป็นผู้ค้าก็จริงแต่ว่าเป็นผู้บริโภคเข้าไปใช้บริการเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครเดือดร้อนบ้างยกมือดิ
ยกมือนะใครเดือดร้อนยกมือ
เอาข้างหลัง เดือดร้อนมาแล้วน่ะโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวพบตำรวจ
ครับ
แล้วก็ลองเล่าแล้วก็ บรรยายให้ให้พนักงานสอบสวน
บรรยายแบบเมื่อกี้
ค่ะ
รับรับฟังนะ
ค่ะ
แต่จริงสรุปได้ว่าเราไปยังไงอาจจะเอาไงวันนี้
ครับอย่างนี้ฮะพอดีผู้เสียหายเดินทางมาจากสีลม ก็บริษัทดาดังกล่าวเนี่ยผมรู้แล้วแหละ คือพูดง่ายเปิดตอนนี้รู้สึกว่าผู้เสียหายบอกผมว่าเขาเปิดไปเรื่อยๆครับ เปิดเพื่อว่าจะเอาเงินเนี่ยหมุนเวียนพูดง่ายเอามาใช้จ่ายเลยแหละแล้วก็ไอ้ทางนี้เดี๋ยวให้ทางนี้ออกไปก็ไปเปิดที่ใหม่ใช่ไหมก็วนเวียนอยู่เนี่ยฮะแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมก็พาน้องๆด้วยกันเข้าพบพนักงานสอบสอบสวนที่กองปราบปรามต่อไปในคดีฉ้อโกงครับ
โอเคขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ครับ
คุณค่ะ
เก็บ ต้นพับเก็บไป